วันนี้เนาะทุกคนเราจะไปรับต้นมะละกอนะคะ มีพี่ๆน้องๆคนไทยเนาะโพสต์ลงขายนะคะ หนูเห็นต้นมันใหญ่ดีหนูก็เลยว่าจะไปรับนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อต้นมะละกอนะทุกคน
อืม
ป้านมาสะอ่อนแท้
ค่ะเพิ่งเก็บไปเลยได้นี่นะเมื่อวานนี่มัน
นี่อยากได้พันธุ์นี่ให้เอียเก็บไว้อัน
เอ้ยสิเก็บสิเอาเมล็ดอยู่เพราะว่าเจ้าของก็ให้คนอื่นไปแล้วมันก็หมดแหละเมล็ดพันธุ์
ยายมีผักอีหยังแนะนำอีกวะ
อันนั้นมีแต่ต้นพริกอะค่ะมีพริกมีกะเพรา
โอ้นี่เดใบเลื่อยนี่เดเอี้ย
ไปเรื่อยแบบอยู่พี่อันนั้นของเพิ่นเพิ่นเอามาเอาพี่อันนี้ธรรมดาก็ขายสิบห้าเอ้ยลดให้สิบดอลนะ
เอาติ โอ้ย ผู้ใด
เอาโลดเอา ถ้าถ้าสองกระป๋องนี้จะได้แปลงหนึ่งนี้
ผักบุ้งเจ้าแหม
ค่ะเมื่อวานเก็บให้ยายยายข้างบ้านนะมากับบักถั่ว
อ๋อ
ค่ะถ้าสองกระป๋องเนี่ยจะได้แปลงหนึ่งอันนี้นะอันนี้คือสองกระป๋องนะนี่ขนาดกระป๋องน้อยก็ขายธรรมดาสิบห้า
อืม
เอาให้อันละสิบ อันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้เพิ่นร้อน
จ้า
บ่ได้เพิ่นเขาล้มเลือกเอาโลดเอาตัวใดก็ได้
เอามาโหลดเอียนี่เลยอันใดก็ได้
อืม อันนี้สิเอาจักป๋อง
มันหลายต้นอยู่ดอกเอาต้นเดียวต้นเดียว
อุ้ยมันหลายได้อืมมันหลายได้มันหนักมันใหญ่
อันนี้ต้นอิหยังนี่ใหญ่
ไปเรื่อยเอออันนี้ใบอหย่างก็ที่คนหมากเออคนแก่กินหมากต้นพลูบ่
โอ้
ใบพลูอะนะ ใบพลูที่พวกเรากินหมาก แม่ นี่นี่
มีคนยกให้อยู่ดอก
นั่นสิโยกค่ะไปอีตู้อ่ะบ่อีตู้อยู่หน้าบ้าน
อี
ตู้มีหรือบ่เอาบ่
อู้อีตูนี่อันของอันหนูซื้อมาจากบันหนิงปีที่แล้วมันตายเอาโหระพาแต่
อันนี้โหระพา อันนี้โหระพาเออขอโทษขอโทษ
สีคือคืออัน ผักผักกะเพราแหมเออผักกะเพรา
ผักกะเพราผักกะเพรา ผักกะเพรากันสิเอาไว้รถไทยสองอันสิบห้า เพราะว่าสิเคลียร์ต้นไม้ออกเพราะวัน อ่าวันที่เก้าสร้างสิมาเฮ็ดบ้านแล้ว แล้วก็เลยสิเคลียร์ออกเคลียร์ออกอันใดที่ว่าควรจะเคลียร์นะ
อืม เอาต้นเดียวบ่ได้ติ
ต้นเดียวก็อุ๊ยเอาสองต้นได้สิบห้าดอลคันขายต้นเดียวนะขายสิบดอล เอาโลดหรือว่าจะเอาต้นสามอันยี่สิบเอาไปเลย
มันก็หลายโพดเนาะผัดกะเพราจานโดนๆผัดเที่ยเนาะ
เอา มันก็ต้องได้เป็นจุ่มหนึ่งเด้ตั้งได้เป็นเอาหยัง
เตเอาสองกับสอง
เออเอาสองอันเอามาอีกอันหนึ่งสิบห้าดอลเลือกเอาโลด
คิดเงินเอาเด้อ
เออเอามาโลดสิคิดดอก
คิดอัน
Eh?
ชะอมก็ไล่ไปแล้ว
เอาต้นใหญ่ได้บ่
เออเอาโลดต้นใหญ่ก็ดี
เทลี่เอาเก็บหม้อ
อืม
What?
เก็บหม้อ
<laughs> You like to buy some more.
เนี่ยแบบ
No, this can go in the back.
Yeah yeah
Stand up. The one I put inside. I put inside, move your chair forward and fit inside.
Okay.
So.
อืม
กระถางใหญ่เห็นไหม มาทั่วทั่วต้นสัน
โอ้ยอีสวรรค์บอกทั่วพันนี่หายของข่อยได้มาอัน
เอออันนี้ก็มาทั่วเออปลูกมาทั่วหลังมีน้ำไม้พร้อมเนี่ย
จังใดบุ ป้าแย่บอกม่วงเจ้าแหม่
มีน้ำไม้เออมีน้ำไม้พร้อม
แย่ข่อยสะออนบอกม่วงเจ้าข่อยมาข่อยเห็นเลย เจ้าคือห่อบ่หมดหน่วยนั่นเจ้าคือบ่ห่อใหญ่
อันนี้ล่ะ
พูดไหมใหญ่ๆทั้งๆ
เออเออมันด้วยอ่ะมันร่วงร่วง ทั่วไอ้มักทั่วว่าซั่นเด้อืมไม่ได้มะกรูดอืมมันร่วงก็เลยบ่ทันได้ใส่
ย้อนจะ
เดี๋ยวมันเอ้ยมาเอ้ยมะกรูดว่าซั่นเว้าซั่น
เออนี่เอาไปอีกจักต้นนี่
เออ อันนี้ต้นละสิบดอนอืมเอาเอา มันปลูกเพลียกันปลูกหลายก็ได้ขายเด้
เออ
บ่ได้ว่ายั่วขายเด้
เอาอีกไปต้นหนึ่งนี่นี่ใหญ่
เด้ อืม ได้เงินไหม
ข่อยอัน
เออเอาโลดต้นละก็เอา
ห้องข่อยอันนั้นแหม่มันอัน โอ้ข่อยสะออนมะม่วง เขาก็ปลูกมะม่วงนะ
อันนี้เอ้ยปลูกจากเมล็ดนะ
เรียบร้อยค่ะ พี่แถมมะม่วงให้หนึ่งลูก อันนี้ ต้นมะละกอแล้วก็ข้างหลังรถอีกนะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวลงคลิปเด้อ ทุกคนนี่นะทั้งหมดที่หนูได้นะคะ วันนี้ นี่ทีแรกตั้งใจจะไปเอาแค่ต้นมะละกอนะคะทุกคนแต่นี่งอกเงยมาแบบหลายต้นมากนะคะ มาดูว่าได้อะไรบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูว่าจะลงตรงไหนบ้างนะคะ นี่หนูได้อ่า มะละกอใช่ไหมต้นใหญ่นี้นะคะ แล้วก็ ต้นเล็กนี้ด้วยทุกคนอ๋อเกาะ แล้วก็ได้ ชะอมนะคะสองต้น ชะอม ชะอมสองต้นนะคะ แล้วก็ นี่ แล้วก็กะเพรานะคะสองต้น นี่นะคะ นี่แหละทุกคนทั้งหมดที่ได้วันนี้เด้อ